ช่วงนี้นะคะ ลูกดวงหลาย ๆ คนที่มาดูดวงเนี่ย เขาจะมาในรูปแบบแปลก ๆ ที่ไม่เหมือนกับช่วงอื่น ช่วงอื่นนะคะ จะเป็นปัญหาเรื่องความสัมพันธ์รักซ้อนรักสามคือเป็นปัญหาความสัมพันธ์อะแต่มันจะเป็นจุดของการที่ ยังอดทน ยังไม่อยากจะเลิก ยังมีความรู้สึกแบบอยากจะยื้อไว้ แต่ลูกดวงที่มาดูดวงช่วงเนี้ยค่ะ เป็นจังหวะที่แบบอึดอัดไม่อยากจะทนอยากจะจบ ไม่รู้เป็นอะไรอยากจะตัด อยากจะจบแล้วไม่อยากกลับไปเหมือนเดิมด้วย ก็เลยคิดว่า หรือว่ามันเป็นช่วงพระเสาร์ถอยหลังทับราหูในทางโหราศาสตร์ ที่แบบ อะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่มันคลุมเครือ มันจะมีการตัดสินใจตัดจบ หรือ เลือกในการไม่อยู่กับสิ่งที่มันคลุมเครือค่ะ คือจังหวะอื่นๆ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ปัญหาความสัมพันธ์คือมันมีอยู่แล้ว แต่ก็จะเห็นถึงการยื้อ หรือลูกดวงที่มาดูกลับมาดูเนี่ย ก็ยังอยู่ในแบบยังไม่ไหวในการจะตัดใจยังอยากจะอดทน แต่ในช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงเวลาแห่งการตัดสินใจชัด จากคนที่ยื้อกันก็จะมีการตัดแบบไม่เอาเอียนในความสัมพันธ์เดิมๆเยอะมาก คือ 100%เนี่ยอยู่ที่ประมาณแบบมากกว่า 80% อะที่มาในลักษณะแบบเนี้ย ก็เลยแบบรอบนี้พระเสาร์ถอยหลังทับราหูนี่คือน่าจะของเขาแรงในระดับหนึ่ง แล้วที่น่าสนใจคืออย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมคะ อูดูดวงชะตาแบบวันเดือนปีเกิดลัคนาของเขาด้วยอะ ก็พบว่าไอ้คนเหล่านั้นที่มาดูอะ เขามีเกณฑ์ในการเจอคู่แท้อะในช่วงประมาณ ไม่ปลายปีนี้ก็กลางปีหน้า เพราะฉะนั้นก็เลยแบบ จังหวะนี้นะ ถ้าใครเจอสภาวะความสัมพันธ์ที่แบบอึดอัดไม่อยากจะทนแม่งไม่แปลกเลยนะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเหมือนกับล้างห้องอะล้างห้องล้างพื้นที่เพื่อเปิดรับสิ่งที่มันเป็นของจริงอะ อะไรที่มันเป็นสิ่งที่มันหลอกลวง ความสัมพันธ์คลุมเครือ คนไหนที่ไม่จริงจังไม่ใช่ มันจะถูกตัดออกไปจากชีวิต เหมือนอย่างที่คลิปที่อูเคยบอกไปว่าสัญญาณของการเจอคู่แท้อะ3สัญญาณนะคะ กลับไปดูได้ แต่พูดเลยว่า ช่วงนี้เจอเยอะจริงๆ แล้วแต่ละคนที่มาดูดวงคนที่ไม่อดทนทั้งหลายเนี่ย มีเกณฑ์ในการเจอคู่แท้ประมาณช่วงแบบไม่ปลายปีก็กลางปีหน้าหมดเลยอะก็เลยบอกว่าเรื่องนี้มันเรื่องจริงเนาะ เพราะฉะนั้นใครก็ตามที่เจอสภาวะความสัมพันธ์อึดอัดคลุมเครือไม่อยากจะทน มันไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะ มันเป็นช่วงเวลาแห่งการเคลียร์พื้นที่เคลียร์ตัวเอง ช่วงเวลาแห่งการ กลับมาเลือกสิ่งที่มันใช่ที่สุดของเราจริงๆ ซึ่งช่วงเวลานี้ จะอยู่ในเดือนนี้อีกเดือนนึงค่ะ แต่ หมดเดือนนี้ไปเดือนกันยาไปเนี่ย ถ้าคนไหนบอกอดทนได้ มันก็จะมีช่วงอีกช่วงหนึ่งของการ รีไวชีวิตใน1ปีเนี่ยก็คือช่วงประมาณเดือนตุลาพฤศจิกาอีกรอบนึงเหมือนกันแต่ช่วงนี้อาจจะหนักหน่อยแรงหน่อยแล้วก็เจอเยอะหน่อยนะคะมันคือช่วงจังหวะดวงดาวแล้วก็ช่วงจังหวะชีวิตคนจริงๆค่ะ